มีคนถามนะครับน้องไปไหนน้องก็อยู่บ้านตัว เออแล้วก็ผมลงรูปมือนี่มีคนมาเม่น อ่าเวลาจะไปไหน เนี่ยพูดมีดีแต่พูดหรือเปล่าเพิ่นว่า ดีแต่พูดหรือเปล่าไปไหนไม่ทำไมไม่พาน้องแบบไปเปิดตัวเลยจะได้รู้ว่ามีแฟนสวย ไม่ต้องห่วงหรอกโควิดน่ะน้องป้องกันตัวเองดีอยู่แล้ว อันนี้ผมขออนุญาตได้ครับผมคนเฮาคิดบ่คือกันครับผม คนเฮาคิดบ่คือกันละกะเวลาว่างของผมกับน้องมันบ่ได้ตรงกันครับ ผมสิบอกเลยว่ามันบ่แม่นว่าคนเฮาแบบสิมีเวลาว่างตรงกันตลอด แล้วแบบนี้ก็ บอกง่ายๆเนาะถ้าว่างถ้าว่างอะถ้าเกิดเราพาน้องมา อาจสิคิดว่าอันน้องอันป้องกันแต่ของดีแม่นบ่ครับว่าสิห่วงให้หยังคือบ่พาน้องมาเปิดมาอันให้เพิ่นรู้จักแหน่ว่ามีแฟนสวยเฮาต้องคิดไปอีกมุมนึงครับเฮาต้องคิดไปอีกมุมนึงว่าถ้าเกิดผมเอาพาน้องมาแล้วถ้าเกิดว่าเอาน้องมาติดเชื้อจากหม้องนี้ล่ะน้องเกิดเป็นอิหยังขึ้นมาล่ะ ผู้ใดเป็นคนพาน้องมาครับ ผม แล้วคิดว่าเฮาอยากให้คนที่เฮาฮักนะครับเพิ่นอ่าบ่สบายหรือว่าเพิ่นเป็นอิหยังไปอยู่บ่ครับอันนี้ความคิดผมเด้ความคิดของคนเฮาบ่คือกันครับ อันนี้ความคิดผมเด้ออย่าว่าผมเด้อครับอันนี้ผม <laughs> ผมต้องแบบบอกก่อนว่ามีมันมีคนมาเหม็นหลายคนอยู่ครับ มีคนมาเหม็นหลายคนอยู่ มีคนมาเหม็นหลายคนอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละครับอันนี้ผมบอกความคิดผมให้ฟังดอกครับอัน มันบ่เป็นสถานการณ์ปกติครับถ้าสถานการณ์ปกติบ่มีอิหยังน่ะโอ้ โอ้ย เว้าหยังแต่ซ้ำนี้เดี๋ยวนี้ คิดคิดหยังแต่ว่าพามาซ้ำนี้แต่ขับรถอันพาขับรถไปภาคใต้ผมก็พาไปมาแล้ว ที่น้องมีถ่ายหนังปลาอีกนะที่จริงผมไม่มีอะไรเลยนะ ที่จริงน้องนั่งเครื่องไปก็ได้ แต่ว่าผมอยากขับไปผมอยากไปกับน้องสิผมก็เลยขับรถ พาไปกับแอดปอย ที่ว่าไปถ่ายหนังปลาอีกนะคนเฮามันมันคิดบ่คือกัน เฮาเฮาต้องเฮาต้องมัน เฮาจะเอาเอาง่ายๆเฮาต้องแบบใจเขาใจเฮาเนาะครับเนาะ เฮาอยู่ถ้าเฮาอยู่ตรงกลางปุ๊บเฮาอยู่ตรงกลางมันมันสิมีความสุขครับอีหลีเชื่อผมโลด ปิยเขตเข้าใจจ้าขอบคุณครับผมอ้ายเธอไปใส่เอามาให้ฉันต่อยเนี่ยอันนี้เข้ามาแล้วก็ อันนี้เขตศิลสิทธิ์นี่นะแอดปอย อันนี้เขตศิลสิทธิ์เด้นี่สิมาถามหาอ้ายอีหยังก็เดี๋ยวนี้ ฮึม แต่ฉันว่างตลอดสำหรับอ้ายเธอเพิ่นว่าโอ้ เฮ้ยอย่าแม่นเจ้าคักเนาะ ทำถูกต้องแล้วลูกแม่นแม่นครับคือเอาเว้าง่ายๆคือเว้าง่ายๆล่ะเอาบางบางที่เนาะน้องก็เรียนน้องก็สิมีธุระของน้องจังซี่นะครับ ยามเราว่างเราบ่ได้พ้อกันอยู่แล้วครับ บ่แม่นว่าสิว่าโอ้ไอ้เขต อันได้ดีแต่คำเว้าเนาะจังซี่นะ บ่เห็นแต่กี้บ่ตอนที่ว่าโควิดมันซาน่ะ ผมก็ยังเวลาไปกินคงกินข้าวหยังผมก็ยังไลฟ์สู่เบิ่งอยู่ไงไปกินกับน้องน่ะแฮ่งบ่มีแอดมินไปนำตัว ไปสองคนนี่แต่กี้น่ะ โอ้ มีแต่ซุ่มหมู่เจ้าล่ะซุ่มไม่หรอกแต่แต่แต่อันนี้ผมบ่ผมบ่ได้ว่านะครับคือคือถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรก แล้วก็ติดตามมาแล้วแล้วเพิ่นสิเข้าใจครับเพิ่นสิบ่เว้าอันนี้ก็สิเป็นอ่ากลุ่มใหม่ๆแน่ล่ะแต่ว่าผมผมบ่ได้เว้าผมที่ผมเว้าผมบ่ได้ว่าหรือว่าผมบ่ได้อันว่าซุมเจ้าเด้อผมแค่อธิบายให้ฟังครับว่าเออเฮาก็ต้องแบบว่าเข้าใจความคิดคนอื่นคือถ้าเกิดผมไปเอาน้องมาแล้วน้องเกิดเป็นหยังไปล่ะผมก็สิรู้สึกผิดบัดนี้อีกอย่างนึงเลยก็คือถ้าน้องเป็นอิหยังไปผมก็รู้สึกบ่สบายใจผมก็เป็นห่วงน้อง เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ตรงกลางดีกว่าครับเฮาอยู่ตรงกลางปุ๊บเอ้ยถึงน้องบ่ได้มานำแต่เฮาก็มีความห่วงใยให้กันตลอดน้องก็ปลอดภัยผมก็ปลอดภัยจังซี่ ถึงผมบ่ปลอดภัยแต่น้องปลอดภัยจังซี่เออมันดีเด้ ส่ำนั้นก็พอครับส่ำนั้นก็พอ แต่ว่าบ่ส่ำนี้ล่ะมันสิเปลือง เวลา บ่แล้วก็ดิ เปลืองเวลาละมั้งนี่ สวัสดีลูกเขตสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ผมอ่า ผู้ใดที่ ที่เขามาว่างันอย่าว่าผมชมเด้อผมอธิบายให้ฟังซื่อได้ แอดปอยตีเลยตีเลยเอาไหมไม่ตีเลยไพถามตีเลยตีให้ผมแน่แอดไปเลยตีให้ผมแน่ โอ้ยทาบยานน้องที่เสียภาพไปอุดรยัง โอ้ยผมนำใส่ฮอดอุบลพุ่นหรอกย่ามอุบลนิดนึงทาบยานว่าเอาไปติดน้องไปติดครอบครัวน้องนะ อืม สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานานก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ อ่าอย่าลืมเอาน้องยูโรมานำเด้อบ่แม่นให้หาพ่อแล้วติ เอาไว้กับแม่ล่ะครับเอาไว้กับแม่มันหั่นล่ะก่อน ให้แม่มันเลี้ยงก่อน หืมสาวอุบลมาน้องมาแล้วอ๋อแม่นบ่ครับ ค่าเหลียววงเพลงอยู่วงหัน ป้าขอเป็น เอฟ ซี นั่นเด้อครับเป็น Live เป็น เอฟ ซี มาได้บ่ครับ แฟนเพิ่นว่าอหย่างเขาเจ้าสิมากันเหี้ยวอหย่างกัน ต้องถามน้องมินมิน ว่าพี่เขตเป็นแฟนใครเนาะ คักอยู่มินมินนะ เว้าสู่ฟังแน่ เป็นหยังคือบ่คือเก่า ใจอ้ายมันอุกอังเอาย้อนคิดนำหลาย ต่อให้อ้ายต่อให้เป็นอ้ายน้องหนูก็สิขอเป็นแฟนคลับค่ะ คักคัก ออนไลน์เนี่ยคัก ยามมันออนไลน์เนี่ยคักต่อหน้าคือบ่เว้าจั่งซี้น้อ อ้ายแก้มแดงแล้วครับ เอาข้อยก็เขินเป็นเนาะ เพลงเศร้าทำไมร้องไปยิ้มไป เอ้า ไผมาร้องไปยิ้มไปอยู่นี่ ข้อยบิ้วอารมณ์อยู่เดะว่าหั้น มาได้สองพันเด้อแม่จอยดวงใจแล้วโอ้ขอบคุณครับผมน้องยังฟังบ่น้อเพลงนี้ เธอคือชีวิตคือลมหายใจเป็นเส้นเลือดใหญ่อยู่ในตัวฉัน ไม่มีวันจะแยกจากกันไม่มีทาง อยากให้เธอรู้ให้เธอได้ฟัง ทำเพื่อเธอนั้นได้ทุกอย่างไม่เอาชีวิตแลกด้วยก็ตามฉันก็ยอม น้องรับบ่ครับแม่นน่าจะน่าจะรับแล้วละมั้งเนี่ยเบิ่งทรงนี่ ว่ามันนี้ไปนอนแล้วบ่นี่ ชอบเพลงนี้ครับวันนั้น โอ้ขอบคุณครับสวัสดีแม่นางร้อยเอ็ดเด้อครับผมเสียงมันครับผมว่า ซึ้งมากซึ้งมากฟังแล้วน้ำตาไหลแม่นครับแม่นแม่น แม่นสมมุติผู้ใดนี่อยู่ไกลกับผู้สาวนี่ไห้เดะนี่ อยู่ไกลกับแบบแฟนเจ้าของจั่งซี้นะไห้ ไห้แท้ ฉันมีแฟนแล้ว อันแม่ย่าฉันมีแฟนแล้วนี่ เพลงของไผ่นอกครับบอกเคยได้ยินเลย เปลี่ยนเป็นเพลงใหม่นอกครับเนาะ แต่ว่าเพลงต่อไปก่อนลาเมนวาครับผม ฝันดีนะครับ รักษาสุขภาพดีๆนะครับผมพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ไปแล้วครับ บ๊ายบาย